อ่าคุณผู้ชมฮะนี่เลยอยู่กับดีไซเนอร์คนเก่งของเรานะฮะในแบรนด์ Dorothy สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ อ่ากล่าวถึงงานแฟชั่นโชว์วันนี้ก่อน
สวัสดีแฟชั่นโชว์วันนี้ก็ถือว่า
ค่ะ
ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่ง
อืม
แล้วแล้วเราก็ต้องขอบคุณ น้องๆที่มาเป็นนางแบบให้เรา
ค่ะ
เราขอบคุณใบไผ่
อืม
คุณเมลี่ก๊อฟแก๊ป
ค่ะ
น้องเดียและซันตัวต่อและที่เราขอบคุณสุดหัวใจคือพี่ป๋อง
อืมอ่าไปสัมภาษณ์พี่ป๋องกันเลยพี่ป๋องเป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่าดีใจแล้วก็เป็นเกียรตินะครับต้องพูดอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ <coughs> มันก็จะเปรียบเสมือนเหมือนได้ย้อนเวลาไปตอนที่ตัวเองเริ่มทำแฟชั่นครั้งแรกก็มีความรู้สึกตื่นเต้นไม่แพ้กับอ้นเชื่อว่าอ้นก็จะมีความรู้สึกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็แฟชั่นโชว์ครั้งนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้น เปิดตัวตนของอ้นอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้โอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีต่อการเริ่มสายอาชีพนี้อย่างแท้จริงแล้วก็วอนขอให้ พี่ๆน้องๆทุกคนที่รักในแฟชั่นของการใช้ศิลปะตรงนี้เปิดใจลองรู้จักกับ ดีไซเนอร์คนนี้ดูแล้วก็สนับสนุนเขาดูแล้วดูว่าผลงานของเขาจะพัฒนาต่อไปอย่างไร ครับผม
ค่ะอ่าสุดท้ายท้ายสุดนะฮะอยากให้พี่อ้นเนี่ยอ่าขอบคุณแฟนคลับที่คอยสนับสนุนในงานวันนี้นะฮะแล้วก็ฝากเพจได้เลยครับ
ก็ ขอขอบคุณทุกๆคน ที่ ที่สนับสนุนเราแต่แต่สิ่งที่ที่เราทำเสื้อทุกตัวเราทำออกมาจากใจ
อืม
เสื้อทุกตัวของเรามี story มีมีที่มาที่ไปแม้กระทั่งชื่อแบรนด์
อืม
ชื่อแบรนด์จะเป็นชื่อลูกสาวชื่อ Dorothy เกิดที่ยี่สิบสามเราก็เลยใช้แบรนด์ Dorothy Twenty Three แล้วเสื้อทุกตัวจะถ้าถ้าคนสังเกตเขาจะเห็นเป็นกระต่ายทุกตัวจะมีกระต่ายมีมีมีกอไผ่เพราะเราเกิดเราเราเดินมาคู่กัน
ค่ะ อืม ค่ะ
เราจะทิ้งใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้
ค่ะ
เขาเขาเป็นแรงบันดาลใจของเรา
อืม
เขา มันพูดไม่ออก
ได้เลยโอเคคุณผู้ชมฮะฝากแบรนด์ Dorothy ไว้ด้วยค่ะขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เปรตอย่างยิ่งนะคะกับงานแฟชั่นโชว์วันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปรู้จักเจ้าของแบรนด์เลยนะคุณอ้น Dorothy นั่นเองสวัสดีค่ะอีกครั้งหนึ่งอ่ะความรู้สึกก่อนวันนี้เป็นยังไง
สวัสดีค่ะ ความรู้สึกวันนี้คือ คือตื่นเต้น
อืม
แล้วมันเป็นการเปิดตัวของเราในในคนเบื้องหน้าเพราะเราทำเบื้องหลังมาสิบกว่าปี
ค่ะ อืม
แต่วันนี้เราขอเป็นคนเบื้องหน้า
ว้าว
ที่ ที่จะทำทำเสื้อเป็นเป็นของเราเอง
อืม
แล้วเราก็ยังเปิดโอกาสให้น้องๆกลุ่ม transgender
ค่ะ
ได้มามีส่วนร่วมกับเราทุกๆครั้ง
อ่าฮะ อืม
ในแบรนด์ของเรา
ได้เลยอ่ามานางแบบบ้างอ่ะทุกคนอ่ะคนนี้ดีกว่า เป็นไงบ้างความรู้สึกวันนี้
ความรู้สึกวันนี้นะคะก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแฟชั่นโชว์พี่อ้นนะคะคือพี่ที่เรารู้จักกันมาหลายปีมาก
ค่ะ ค่ะ
ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เห็นแก รู้สึกดีใจ
อืม
นะคะที่เห็นแกได้เติบโตด้านงานศิลป์เพราะว่าแกเป็นคนชอบศิลปะและครั้งนี้ก็เป็นแฟชั่นโชว์ที่
ค่ะ
ร่วมกับพี่ป๋องที่คอย support พี่อ้นนะคะก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
ได้เลย
ยังไงฝากแบรนด์น้องใหม่ Dorothy ยี่สิบสาม ด้วยนะคะ
ได้เลยอ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะฮะอยากให้พี่อ้นเนี่ยเจ้าของแบรนด์เนี่ยขอบคุณแฟนคลับนะฮะแล้วก็ฝากเพจได้เลยค่ะอีกครั้งหนึ่ง
ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนเราแล้วก็
ค่ะ
เข้าใจคำว่าศิลปะ
อือฮึ
แล้วก็มองศิลปะ เป็นเป็นงานเป็นงานที่แบบไม่สามารถทำทำได้จบ
อืม
แล้วก็เป็นงานที่ทำด้วยหัวใจจริงๆ
ค่ะ
แล้วเสื้อทุกตัวเราบอกเลยว่าเราทำด้วยหัวใจเราทำด้วยสองมือและสมองเรา แล้วจะเป็นเสื้อที่มีตัวเดียวในโลกเราการันตีได้
ได้เลย
ไม่มีใครสามารถก๊อปงานเราได้
ได้เลยคุณผู้ชมฮะฝากแบรนด์ Dorothy ไปด้วยค่ะ